สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มา
5,000 ได้ไลค์แล้ว บ่าวจู
พี่น้อง บ่าวสมหมายพามาซอยจุ๊พี่น้อง
มื้อนี้มีคนเบิ่ง 15 คน ถือว่า
โอ้โห มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มาเด้อ มาเด้
อ เจ้าหาวางกล้องดี <coughs> มันแซ่บมาก
ไม่แซ่บ
เจ้าเนาะ ตอนนี้เบิ่งเอาแจ่วเนาะ บ่าวสมหมายพาทัวร์เฮ็ด สุดยอดเลยวะ
เห็นเสื้อผ้ามันเป็นยังไง
เลี้ยงมันอย่างนี้จบแล้ว
มาพี่น้องมา สบายดีหนึ่งคนดูเด้อครับ <coughs> ซอยจุ๊พี่น้อง ซอยจุ๊ มา มา
เจ้าของไลฟ์สดก็บ่ให้เห็นหน้าแล้ว อายครับ ยังอายอยู่ ยังบ่กล้าเข้ากล้องปานใด
ซอยจุ๊พี่น้องมา จุ่มนำก็ได้ ทั้งจุ่มทั้งซอยจุ๊พี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นแต่หน้าข่อยผู้เดียวเลย
คนเบิ่งหลายได้เห็นหน้าเจ้า คือว่าจะหล่อเติบ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
คือว่าจะหล่อเติบ
ฝากช่องหน่อยเด้อครับ สมหมายพาทัวร์เด้อครับ FC บ่าวไซพาเลาะ
ดูตั้ง 14 คน โอ้ย สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยติ
บ่าวไซไปไส ไปเล่น อยู่แถวนี้แหละ บ่าวจุนเอ้ย สีลมนี่ล่ะ บ่ได้ไปไกลดอกปีนี้
นี่พี่น้องมา <coughs> ซอยจุ๊นำบ่าวสมหมายเด้อครับ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องสาว เป็นแต่เพื่อนพี่
โอ้ 20 คน โอ้ ประวัติศาสตร์เด้ คนเบิ่งกำลังไลฟ์ตะกี้เบิ่งคนสองคนสามคน นี่ 20 คนละ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง นี่ซอยจุ๊พี่น้อง เนื้อสดๆ เลย มาจากโรงฆ่าสัตว์มา
ฟัง
ไปเลย มาส่ง มาส่งสมหมายเนาะ
จะเอากัน จะเอา จะเอากัน
มาเด้อ มาเด้อ กินซอยจุ๊ FC บ่าวสมหมาย
มีลูกโดดแล้วปะ ลูกโดดพี่น้อง
ลูกโดดคือหยังวะ
สบายดีทั้ง 14 ยูเซอร์ 14 คนดูคนนะ
14แล้วบ่
โอ้คนเมืองลายครับของตะหัว บ่ใส่ตลอด
สุดจะคน18คนมัน
ฟ้าเจ้า18คน
เอาไว้เฮ้ย
หึ
เขา
เอ้าจะปะใช่เด้
มา
อืม สวัสดีครับผมมามาพี่น้อง
เป็นน้ำเบายังไงวะ
อืม ซอยจุพี่น้องมามา
เป็นน้ำเบาจุนบ่
อืมเสือห้องไห้ ขอบใจผู้ที่ ขอจอให้รัวๆเด้อครับเด้อ มาพี่น้องมา <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม เปลี่ยนจากอิหยังนะ เปลี่ยนจากเชฟนอก พี่สมหมาย สวัสดีเด้อครับ มาพี่น้องมา
คนเบิ่งนี่บ่โหเลย บ่ขาด10คนนี่ถือว่าโอเคเหรอ
อืม
มามาทุกคนซอยจุ
อืม อือหือ
ลวกจิ้มก็มีเนาะ
สุดยอดพี่น้อง
น้อยยังวะ
อืม
แซ่บบ่ครับโอ้แซ่บครับแซ่บ แซ่บหลายๆครับมาเด้อซอยจุมื้อนี้ผม ซื้อมาเกือบ2โลเนาะเต็มถาดนี่
อือหือ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อุ๊ยตรงไหนมันบ่ได้เนาะ บ่เห็นซอยจุ
เนี่ย
สวัสดีครับเด้อ
อืม ไปดิน่ะ
ผู้ใดน่ะ โอ้ยายพร <laughs> นึกว่าไผ ยายพรเพชรชมพู่
อ๋อ
ไปเด้อยายพร เชิญกินเล่น
อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยูทูบเบอร์เพิ่นมาหาเด้อพี่น้อง
จ้า บ่ได้บ่น้อเนาะ จัก เพิ่นอ่านบ่เข้าไว้เด้ บ่เห็นหุงไว้เด้ มันมืด โอ้ 22 คนนี่สุดยอดเลยว่ามื้อนี้ มันๆ สุด สมัยหล่อบ่ FC มันยังให้ความสนใจเนาะ
ของข่อยหาคนเนี่ย
คือว่าหน้าคือแงมกบนะ
สวัสดีสบายดีพี่น้อง มา มา หัวล้านเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวสมหมาย ผมน้อยเนาะ ผมบ่หลาย
ผมน้อยต่อยหนักนะจ๊ะ
กินหยังครับ เพิ่นว่า กินหยังครับ เหมียว แมวเหมียวใส่ส้ม กินซอยจุ๊ครับผม มา มาพี่น้องมา มีจุ่มพร้อมเด้อพี่น้อง กินจุ่มพร้อม แล้วก็จุพร้อมเนาะ เพิ่นยูทูบเพิ่นเบอร์เพิ่นมาหาเนาะมื้อนี้
สบายดี
เพิ่นมาเล่นนำเนาะ
เบิ่งกล้องนี่คือร้อนอยู่ว่ะ ขาวจั๊วะเลย คนคือว่าดำๆ
นี่เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ มาซอยจุ๊
แซ่บแซ่บพี่น้อง มา มา ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ชีวิตคนหยุดงานเนาะ มื้ออื่นสู้งานต่อ เนาะ
มื้ออื่นลุยงานแล้ว บ่าวสมหมายก็ได้ สบายดีทั้งเจ็ดอยู่คนดูเด้อครับ
นี่คือว่ากับแกล้มเนาะทุกคน มาจุ่มกินเอา สมหมาย สมหมายน้อยดวงเจริญ แม่นบ่ บ่ใช่แม่น อันนี้สมหมายน้อยดวง <laughs> น้องเดินสี่แยก <laughs> สมหมายน้อย น้องเดินสี่แยก บ่จุนเอ้ย
จุนใส่ จุนเพิ่นเฮ็ดงานนำเจ้าบ่
อัดอัด
ฮะ
เคยเห็นงานเขา มันเป็นต้นเนาะปานจะมาจะไว้แล้ว
บ่
ปานสะอาดลงพื้นเนี่ย
มันน้องพื้
เลยลงพื้นสะอาด
อ๋อ สารบางที่
เออ แล้วคือหัว
มาสารบางที่เมืองพองโคกขาไปทางดงหวอกดงวายไปทางนั้น
แล้วบ้านข่อย ปลาอุดอำเภอ
บ้านน้องคือ บ่แม่นเจ้าบ่ลัดข่อยอยู่ไปบนปีนั้นอยู่หนองผือฮะ
จังว่า มาพี่น้องกินซอยจุเด้อ บ่าวจูนเอ้ยฝนบ่ได้ตกบ่ทั้งบ้านเนาะ
อือฮึ มาเด้อครับพี่น้อง
มา 15คนโอ้มื้อนี้กินซอยจุเด้อทุกคนเนาะ สิบ่ให้เห็นเจ้าเด้อโอ้ย
ฮะ
เห็นอยู่แน่
เอาเลย ให้เห็นแต่ข่อย
อืม
ฮะตั้งสนาข่อยนี่แหละมาพี่น้องมา พบพ้อกับบ่าวสมายพี่น้องซอยจุ จวด <coughs> เสือฮ้องไห้พี่น้องเอ้ยนี่ <coughs> อื้อหือ เสือฮ้องไห้พี่น้องจวด
โอ้โห
อื้อหือ
บ่าวสมัยกินเป็นตาแซ่บแท้
สุดยอดสุดยอด
เป็นหยังเสือมันคือไห้
อร่อยไหม
ฮะ
หืม
เป็นหยังเสือคือไห้
มันโดนไฟมันตามันย้อย
บ่มันเผ็ด <laughs> เสือเผ็ดเนาะ
คนเชียร์กันยัง อร่อยไหม เมื่อเย็นเนอะ ขอบคุณครับผม
แซ่บ
อร่อยมากๆเลยครับพี่ มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ
นี่พี่น้องซอยจุนี่ลวกจิ้มเนาะ
อาหารบ้านเฮาเนาะ <coughs> อาหารสิงโตบ้านเฮานั่น อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ขอโทษผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ
แซ่บเนาะ
คนเบิ่งบ่ลดเลยว่ะ
ของเจ้าบ่
ของเจ้า
17 คน โอ้ มันแล้วคนเบิ่งหลายเนี่ย
คำเขาใหญ่ๆ พี่น้อง งัดเข้าไป อื้อหือ เนื้อเสือนี่ ตา
มันเนาะ เนื้อเสือนี่สุดยอดเนาะ
มันยังกรึบกรึบกรึบ อื้อหือ
เผ็ดหลายเป็นตัว
มีลูกโดดนำพร้อม
ทักทายสบายดี 24 คนเด้อ โอ้ย มันนี่ขึ้น คนเขามาเบิ่งหลายเนาะ โอ้ ขอบใจหลายเด้อพี่น้อง มันเป็นจังซี่ก็สิไลฟ์คู่มื้ออยู่ ลางมื้อก็เบิ่งคนหนึ่งสองคนก็บ่ใช่ก็บ่อยากไลฟ์เนาะ
ข้อยยังบ่เบิ่งนะ
เนื้อสิงโต โอ้ย เนื้อยังหลายขนาดพี่น้อง
ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย
ไปเนาะ
เผ็ด
โอ้ย สอง